อืมตื่นเต้นคนต้องเยอะแน่ๆตลาดเนี้ยตลาดดีมากสวยมาก ห้ากล่องนี้ลูกค้าจองแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาเอา อุ้ยดอกไม้สวยมาก อุ้ยสีสวยมากอยากได้บ้าน Sirin มีสีชมพู อุ้ยสวย อืม
On va gagner ce soir. Et on suivra tout ça, on va suivre tout ça évidemment.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักสวัสดีค่ะป๊าป๊า
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปตลาดใหม่นะจ๊ะเป็นตลาดที่เจ็ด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  <laughs> ตลาดวันเสาร์เช้านะคะก่อนหน้านี้ Sirin ทำตลาดวันเสาร์เช้าเหมือนกันนะคะแต่อีกที่หนึ่งจำได้ไหมว่าเชฟใหญ่ของเราไปขายคนเดียวที่ตลาดนะคะทีนี้ตลาดนั้นอะยอดมันน้อยที่สุดเลย Sirin มีตลาดที่เราวนเวียนขายนะคะหกตลาดด้วยกัน ตอนนี้เราจะตัดหนึ่งตลาดออกไปเป็นตลาดที่ยอดน้อยที่สุด เราก็เลยต้องหาตลาดใหม่ทีนี้จังหวะมันโบ๊ะบ้าอีกแล้วตลาดนี้นะคะตั้งใจว่าจะไปขายตอนช่วงเปิดเทอมนะคะทีนี้ทางคนจัดตลาดเขาบอกว่าให้มาเลยได้ไหมวันเสาร์นี้ เพราะว่าเอ่อเขาจะไปพักร้อนนะคะเราก็ถามว่ามีความพร้อมไหมไม่พร้อมนะคะ <laughs> ไม่พร้อมแต่ก็จะต้องไป ไปไปดูที่ก่อนไปเอาที่ก่อนเนาะตลาดนี้มีน้ำให้มีไฟให้นะคะ ยังไม่มีร้านเอเชีย ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นยังไงของเตรียมมาไม่เยอะเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะต้องแบ่งปอเปี๊ยะจากวันอาทิตย์นะคะมาขาย <laughs> ปอเปี๊ยะใกล้จะหมดสต็อกแล้วแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะอาทิตย์หน้าเด็กเปิดเทอมแล้ว Sirin ก็เปิดร้านนวดต่อนะคะ Sirin ปิดร้านนวดมาสองเดือนคุณผู้ชมรู้สึกว่าได้พักมากนะคะและตอนนี้คิวร้านนวด Sirin มันเต็มเต็มแล้วนะคะปีนี้ ลูกค้ามาจองใหม่อ่ะได้คิวเดือนกุมภาปีหน้า ลูกค้าไม่ได้เยอะเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคือจากที่เราเคยทำนวดห้าวันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยตอนนี้มันก็ลดเหลือแค่วันเดียวต่อสัปดาห์คิวมันก็เลยยาวออกไปคุณลูกค้าก็โหโคตรจะน่ารักเลยอ่ะคิวเป็นเดือนอ่ะนานยิ่งกว่านัดหมอฟันอีกเขาก็รอนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าให้เราไปก่อนแปดโมง ยังง่วงอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวได้ที่ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เอ้ย ก็ไม่เลวนะคุณผู้ชม เอ้ย หมู่บ้านใหญ่นะเนี่ย เมื่อกี้ไปผิดไปตรงเสื้อผ้า อันนี้ขายอาหารนะคะ มีกุสคูสที่เห็นนะ มีไก่หมุน แล้วก็รถบัสอันนี้ขายอะไรเนี่ย ขายผัก โอเค ขายผักผลไม้ ตอนนี้เรากำลังหาเจ้าหน้าที่ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย โอเคอยู่นะ ถ้าทางคนจะเยอะ หาเจ้าหน้าที่ไม่เจอ ไม่รู้จะไปตั้งไหนดีเนี่ย คุณผู้ชมคะ ตลาดดีมาก ไม่กล้าตั้งกล้องรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราเตรียมของก่อน มีแต่คนดูเรา ขายอะไรวะ ขายอะไรวะ เดี๋ยวจะผัดหมี่ให้หอมเลย Bonjour. C'est pas grave là-bas. คลอง
Tu t'aurais pas des nouilles
Si.
à faire?
Oui. คุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เราจัดร้านไปเตรียมของไปนะคะ พ่อค้าแม่ค้าแทบจะทุกร้านในบริเวณเนี้ย เดินมาดูเราค่ะ แล้วก็เดินกลับไปซุบซิบซุบซิบกัน ไม่รู้ว่าเขา เอ๊ะ ยังไงแปลกๆเหมือนกันนะที่เนี่ย Chérie, je pense cette marché, il y a beaucoup de monde.
Monsieur, bonjour.
Bonjour. Plateau légumes frits.
C'est pour ça que je t'ai dit de prendre ce plateau-là. Les légumes frits, je pouvais les...
ถาดไม่พอคุณผู้ชม พ่อเลี้ยงนับถาดผิด ถาดขาดสองใบ เดี๋ยวหาทางเอา อืม ตื่นเต้น คนต้องเยอะแน่ๆ ตลาดเนี้ย ตลาดดีมาก สวยมาก สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้สามีฉันอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ I I I love you <laughs> อ้าว เมื่อต้นคลิปนะคะ สิรินไปขายของมาตลาดใหม่วันเสาร์ ก็ถ่ายได้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราไปใหม่ๆเนาะ เราก็คุยพูดคุยกับลูกค้านะคะ สนทนากับลูกค้า เออ ลูกค้าเขาก็ถามนะ ให้ความสนใจเราเยอะ มาจากไหนขายอะไรบ้างอย่างเงี้ย สิรินก็แจก Facebook นะคะ แจกเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าไป ให้การตอบรับดีมากคุณผู้ชม อีกอย่างนะ มีแต่แม่ค้าพ่อค้าในตลาดอ่ะ เขาแบบเขามองเราหนักมาก สิรินก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมองแบบแปลกๆขนาดนั้น อาจจะเป็นเพราะว่า เออเราเอาของไปผัดที่นู่นหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเขามองเราบ่อยมาก มองทีถี่อย่างเงี้ย มองจังเลย ตลาดนี้นะคะ สิรินตั้งใจจะไปขายเสาร์เว้นเสาร์นะคะ แต่ทางตลาดเขาอยากให้เราไปทุกเสาร์ ตอนนี้ก็ต้องเจรจากับเขาก่อน ว่าเขาจะให้เราได้ไหม เพราะวันเสาร์เด็กๆไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็อยากจะมีเวลาอยู่กับลูกบ้าง แล้วก็อยากจะหาตลาดอีกตลาดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นช่วงตอนกลางคืน ในวันธรรมดา ก็เดี๋ยวค่อยๆหานะ แล้ววันนี้นะคะ สิรินจะเข้าไปโรงงาน ฟู้ดทรัค เราจะเข้าไปดูฟู้ดทรัคกันคุณผู้ชมว่ามันไปถึงไหนแล้วนะคะ ตื่นเต้น วันนี้สติกเกอร์เขาเข้าไปติด เราก็จะไปดูสติกเกอร์ด้วย อยากดูกันหรือเปล่า <laughs> อยากดูกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยากดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้เราไปตั้งร้านแล้วก็ขายของกันก่อนจ้ะ อุด้งค่ะ อุด้งไก่ อุด้งผัก ห้ากล่องนี้ลูกค้าจองแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเอา ฝนตกแล้วค่ะคุณผู้ชม ดีนะตั้งร้านเสร็จแล้ว วันนี้นะคะเราเตรียมของมาไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะดูพยากรณ์อากาศแล้ว อากาศแบบนี้ลูกค้าน่าจะออกมาน้อยอยู่ค่ะ ก่อนเก็บร้านนะคะ สิรินตั้งใจว่าจะเอากับข้าวที่เราขายเนี่ยไปฝากเจ้าของโรงงานฟู้ดทรัคแล้วก็พี่ที่เขามาติดสติกเกอร์ให้เราด้วย รอบที่แล้วที่สิรินเข้าไปทำสัญญาที่โรงงาน สิรินเอากุ้งหมึกผัดผงกะหรี่ราดข้าวกับปอเปี๊ยะไปให้เจ้าของโรงงานด้วย เขาส่งข้อความกลับมา อร่อยมาก วันนี้สิรินก็จะเอาผัดอุด้งไปฝากเขาอีกค่ะ เรานิสัยคนไทยนะคะ เวลาจะไปไหนเราก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากผู้ใหญ่เขาหน่อย Bonjour madame.
Deux brochettes, quatre samoussas et un rouleau de printemps. Qu'est-ce qui vous ferait plaisir, madame?
Bah, deux samoussas poulet.
Deux, deux samoussas poulet.
Et deux nems crevettes.
Je peux les mettre ensemble? Oui. Et deux samoussas poulet. Ce sera tout? cinq euros quarante, s'il vous plaît. Formidable.
Voilà. Regarde le sachet. Merci à vous.
ฝนตก ฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารัง
Bon,
Merci beaucoup.
Et bien voilà. Merci à vous.
Voilà. Merci,
Allez, bonne
Bonne
madame. Au
journée. Au
journée. Au revoir.
revoir.
revoir, madame. Vous voulez quelque chose, vous, les filles?
Ça fait cinq ans qu'il a qu'on a le barnum.
Hein?
Ça fait cinq ans qu'on a le barnum.
Oh non, mais je rigole. Oh.
Ah, mais c'est ma mère, hein, c'est...
C'est toi.
Par contre, ça va changer bientôt.
Hein?
Ah bon?
Oui.
Hein? C'est-à-dire?
Changer de femme.
T'as échangé de femme? Oh, bah,
Non.
eh, entre nous, là.
Je la renvoie, j'en prends une autre.
Ah, je la renvoie,
Oh.
Moi, s'il avait...
non mais...
Vous avez raison, c'est vous qui devez changer d'homme.
<laughs> Non, je change pas, mais je veux plus.
Hein, tu vas faire quoi?
Moi, je fais un rigolo déjà.
Bah ouais.
Euh, on va avoir une remorque.
Ah oui, ce sera pas plus mal, ouais.
Ah, c'est bien. Je serai à l'abri au moins quand il fera.
Bah ouais, parce que quand le temps est mauvais.
Ouais.
C'est bien.
Ouais.
Tant mieux. T'as fini, toi?
Bah ouais, je sais pas.
Ouais.
Moi, je goûte, hein. Je sais pas quoi prendre, donc je goûte. Hein.
Moi, j'en veux. Samoussa, c'est bon aussi, ouais.
Samoussa, c'est bon aussi? Allez, bon, bah allez, on va goûter. Lesquels? Poulet ou bœuf?
Bon, bon,
Bon, allez, bah, je vais prendre deux samoussas de poulet en même temps. Je vais goûter.
Si t'as déjà dit poulet, prends du bœuf, ça ouais, prends du bœuf.
Ah, au bœuf, oh, pardon, oh là là.
Elle fait ce qu'elle veut, hein, après. Hein.
Non, mais.
Bon, alors bœuf, alors deux au bœuf.
Donc deux bœufs.
Ouais.
C'est un peu plus épicé.
Ça me va. Allez. Allez, allez, soyons fous. Ça marche pour moi. Et tu prends la carte bancaire à quel, quel tarif? cinquante?
Euh, cinquante.
Non, mais deux.
Non, on prend... Euh...
La dame, elle dit, c'est quoi cette famille-là? Ah, il y a longtemps, madame, il y a longtemps.
huit quatre-vingts, euh, huit soixante.
Ça marche.
C'est un tout petit truc qu'on a connu comme ça. Et
Ah, un tout petit truc, il a pas beaucoup, il a pas beaucoup grandi, hein, quoi.
ah.
On va
Bon, ouais, vas-y, elle dit plus rien.
Eh, ça fait combien ça,
quarante-huit soixante.
ça fait,
Oh là là.
ça fait combien d'années
De quoi?
qu'on se connaît?
Bah, j'en sais rien, moi, au moins quatre-vingts ans, un truc comme ça.
Ah bah, je sais plus à peu près. Ah, arrête, j'ai soixante-quatre, n'exagère pas quand même. Il est chier.
Bon, c'est bon.
Ah, au moins, au moins notre âge, hein, on n'avait pas, on était en primaire.
T'as mis de la
Hein.
Ouais,
sauce, Calmouille?
moi je... Comment?
Tu lui as mis de la sauce, Calmouille?
Oui, mais que ça peut.
Ah oui. Oh
Oh là là,
Oh, moi
là.
purée.
je... C'est à mon tour, au poulet, s'il vous plaît.
Ah, elle, est, elle fait pas dans le sens, dans le bon sens, celle-là.
Vous n'êtes pas dans le bon sens, madame, euh, faire la queue, hein.
Désolée, hein.
Ouais. Bon, elle, elle est après moi.
Je vais prendre deux poulets. Tu m'as dit j'en ai plein partout, mais
Deux poulets.
Ouais, ouais, mais en apéro.
ils sont trop bons, hein. Ouais, ouais, ils sont vraiment bons.
Ce sera tout.
Et puis, euh, je vais prendre samoussa. Deux aussi. Et ça dépend son humeur, parce que je fais pas trop chauffer, parce qu'à trois fois, je brûle en même temps.
Non.
Ah bon?
Ah ouais? Même les nems, tu fais pas chauffer la poêle.
À la
Ouais, la poêle.
C'est meilleur qu'au micro-ondes.
Je savais pas.
Après, on faut pas faire au micro, mais...
Ah merde! Je savais pas, moi.
Ben voilà. Ah non, faut pas faire au micro-ondes.
Demande jamais, hein.
Bah, tu pouvais pas me le dire avant.
Ça fait... Ça fait vingt-huit ans qu'on le dit.
Tu pouvais pas le demander avant, peut-être aussi.
Oui, c'est vrai.
Non, au micro-ondes, c'est croustille plus, du coup.
Moi aussi, hein.
Bah oui, c'est vrai. Les idées
C'est tout mou.
C'est tout
sont pas bons.
Ouais, c'est
mou et ça fait un peu
Ah ouais.
moins...
élastique, hein.
Ouais.
Ah, je savais pas. Ah merde, je m'en ai fait un.
Non, le four, le four, le, le
Non, moi je t'assure.
La poêle.
la poêle ou le air fryer.
Ah, oh,
La poêle d'air
Air fryer.
mais il y en a un aussi. Hein.
Non, c'est bien le air fryer. En cinq minutes, c'est fait.
Ouais.
non, mais t'aurais pas besoin.
Barbecue aussi.
Bonjour madame.
Ah. Moi, je vais prendre des nouilles, mais sans poulet.
Euh, donc la sauce, c'est bon.
Sans poulet.
Ouais.
cinq quarante.
Euh...
Oh bah ouais, mais sinon,
Deux brochettes de poulet.
quarante centimes peut-être.
Non, trois, trois brochettes de poulet.
Oui madame.
Tiens, quarante.
Ah, quand même.
Oh!
Allez. Merci.
Heureusement.
Yo.
Sinon, je revenais plus. Merci.
Voilà pour vous, madame.
Bon, voilà,
Allez, au revoir.
Oh, c'est pas possible.
Et deux poulets,
Et deux poulets.
Trois mêmes crevettes.
C'est pas possible. Le chef, il dit dépêche-toi, là, non mais... Oh là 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 là.
Hop. Et deux poulets. Tac. trois euros vingt, s'il vous plaît.
Et je vais prendre euh, deux rouleaux de printemps aux légumes.
Merci.
Oui madame.
D'habitude, c'est toi qui me les envoies.
c'est vrai.
Ah, ça arrive souvent, moi, si on met dans... C'est
Bon, bah, à la prochaine.
bonne journée. Au revoir.
Merci beaucoup.
Oui, à la prochaine.
Au revoir.
Un bon week-end ensoleillé.
Merci. Ouais.
จ้าป๊าป๊าคือมาดาม
C'est deux rouleaux aux légumes.
Oui.
Légumes ตัวละตัวแนม
Il y a trois mêmes crevettes, il y a trois brochettes de poulet.
Trois brochettes.
ฝนตกเงียบมาก นู่นนู่นร้านเวียดนามอีกร้านหนึ่งอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้น อืมสด มาถึงช่วงท้ายคลิปค่ะคุณผู้ชมคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะยังเห็นไม่ได้แบบเต็มๆนะคะ สิรินขออุบเอาไว้ก่อน ตอนนี้น้ำตาจะไหล มันจะเสร็จแล้ว มันจะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่เก็บรายละเอียดแล้วก็ติดสติกเกอร์ สติกเกอร์ยังติดไม่เสร็จ สติกเกอร์น่าจะเสร็จวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านนอกด้านในแล้วก็ประตูบานพับ เอ่อลูกกลอนเนี่ยมีรายละเอียดจะต้องเก็บอีก แล้วก็เดินไฟจะต้องทำให้ละเอียดอีกนะคะ ช่างบอกว่าประมาณสองอาทิตย์เท่านั้นคุณผู้ชม อีกสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เราก็จะได้มาถอยรถ trailer truck ของเราแล้ว สำหรับที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถ ฟู้ดทรัค ซิลินก็จะต้องให้ช่างมาทำ ช่างจะมาวันจันทร์นี้นะคะ ตื่นเต้นอะเสียงเครือ ใกล้แล้วคุณผู้ชมอีกสองอาทิตย์อีกอึดใจเดียว ไว้ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ยังไม่เปิดไปดูพร้อมๆกันเลย ในวันที่รถออกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอโฮบัวอาเบียนโต เฮ้ยเป็นไงเลิฟ ดีไหม ดีไหม ดี อือสวย สวยมาก มันดูฮารุฮาราหมาเห่ามาก มันดูหรูหรามากไฮโซ สวย เด่น ถูกใจแม่